ฮึบ
ฮึบ
ฮึบเอาอีก
นี่แหละไม่พูดเยอะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะ
อืม
ครับสวัสดีช่องยูทูบทุกท่านครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับช่างจรวดครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็มาตามแนวทางของ หลวงตาวัดเมือง
ครับหลวงตาวัดเมือง
หลวงตาวัดเมือง
งวดที่แล้ว
พลาดนิดนึงต้องขอไป เอฟ ซี ด้วย
ครับ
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 เป็นความหวังของอนักเสี่ยงโชคเลยนะงวดที่แล้วนี่
โอ้หมดแล้วเป็นความหวังมาก
ครับ
คนดูเป็นแสน สองสามแสน
เออเห็นว่าถูกมาตลอดปีเนาะ
ครับ
มา
เออ
ตลอดปีครับ
ทั้งปี
ก็หลายคนก็ตั้งความหวังเนาะ
ครับ
ก็ต้องต้องขออภัยท่านผู้ชม
ธรรมดา
ขออภัยท่านผู้ชมรอบนี้ก็เอามาเม็ดเดียว
อ่า
สามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียว
อ๋อ ครับ
ครับชุดรองไม่เอาละ
แต่แต่งวดที่แล้วนี่ก็ยังมีอาจารย์จเด็ด
ครับ จานเด็ดที่มาองค์ดำนี้ได้เก้าหกตรงๆครับ
เออ เก้าหกตรงๆ
งวดนี้ผมก็เลยลองขอ
อืม
ขอเป็นเบื้องต้นกับปูงดำขอสามตัว
ครับ
เผื่อจานเด็ดอาจจะเข้าอีกตัวสองตัวก็ได้
อ่า
ก็เลยเลยเลยขอดูขอดู
อ๋อ
ครับเป็นการ เหมือนเราขอเลขสมัยโบราณมาจุดธูปวันพระ
ครับ
แล้วก็เอาไฟส่องกลางคืนแล้วเห็นเลขที่เงาองค์ดำ ครับเพราะว่างวดที่แล้วเข้าเก้าหกเนาะ
อ๋อ ครับ
วันนี้เลยเลยลองดูอีกทีหนึ่ง
คิดสาเนาะ
หืม
ครับ
คิดสาเนาะ
แต่เพิ่นกับเลข
หมอ
เลขหลวงตาวัดเมืองนี่ รอบนี้หลวงตาให้เอา ชุดเด่นชุดเดียว
ไม่มีชุดรอง
ไม่มีไม่มีชุดรองเพื่อเพื่อประหยัดงบ
ครับ
เอาเอาขยาย
อื
ครับ
ความสักสิบนาทีหน่อยนะครับ
ม
ครับ
ปู่หลวงตาวัดเมืองนี่เข้ายังไงเข้ามานานแล้วบอกเข้ามาตลอดปี
เข้ามาเป็นปีครับเข้ามานานนานมากๆ
ตลอดปีใช่ไหม
ครับ
ครับ
อืม
ก็คือที่ผมไปจับมาจับมาประมาณสี่งวดสี่งวดสี่งวดนี้
แต่
ครับก็คือหลุดงวดหนึ่ง
อืม ครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นเขาทำทำให้ถูกมา กี่งวดนะ
เข้าเข้ามาประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้างวด
ยี่สิบห้างวดนะ
ครับยี่สิบห้างวด ครับ งวดนี้น่าจะเป็นงวด
เพิ่งเพิ่งมาพลาดงวดเดียว
งามบ่งามขึ้นที่ว่า
ครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบหก
อ่า
ครับแต่ว่างวดนี้คือพิเศษ พิเศษกว่างวดก่อนๆเพราะว่า ให้มาสามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียว
โอ้
ครับ
อืม
อืมแบบนี้ง่ายดีเนาะ
สามตัว
ง่ายดี ครับ
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะช่างเนาะ
อะไรเกิดขึ้นได้
ครับอืม
ก็คือแบบวัดดวงไปเลยว่าสามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียวแล้วให้เอาครั้งเดียว ครับ
ครับ
ปกติจะต้องถ่ายคลิปสองรอบ เหมือนช่องที่ถ่ายรอบก่อนแต่รอบนี้คือถ่ายรอบเดียว
อืม
โอ้ยทันเขาบ่เนาะ
เม็ดเดียว
ทันเขาบ่เนาะ
สองสองตัวเม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียว
อ่าไม่ต้องรอชุดเด็ดแล้ว
ครับ ไม่ต้องรอชุดเด็ดเอาชุดเด็ดมาเลย
ชุดนี้คือชุดเด็ดเลย
ก็เด็ดแล้วคัด
ชุดเด็ดเลย
อืม
เด็ดเด็ดมาให้แล้ว
คัดเด็ดมาให้
อืมครับ
ครับ
ชุดเดียวแล้วก็ชุดสุดท้ายของงวดนี้
อ่า
จุดส่งท้ายงวดนี้
ฉะนั้นท่านผู้ชมก็ไม่ต้องถามว่ามีอีกไหม
เมื่อไม่ต้องตามว่ามีไหมไม่ต้อง
อ่าอ่าได้ไปแล้วนี่คือซื้อเลย
ถามแล้ว
ได้ไปแล้วซื้อเลย
ถ้า ถ้าชอบนะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ
ท่านแต่รอบนี้ ลูกศิษย์ที่อยู่ขับรถด้วยกันเสียงแตก
อ้าว
เสียงแตกคือปกติก็จะไปทางเดียวกันรอบนี้ ลูกศิษย์อีกสิบกว่าคนน่ะชอบสามตัว
อืม
แต่ลูกศิษย์อีกฝั่งหนึ่งบอกมั่นใจสองตัว
อืม
มันก็ แต่ถ้าผมผมมั่นใจผมมั่นใจเลขสามตัวเพราะว่าตรงกับเลของค์ดำที่ผม ส่องไฟดูตรงแขนกลางคืนวันพระ
ครับ
เลขเลขปูดำที่ผมลองลองลองขอสามตัวดู
ครับ
ขอแต่สามตัวอย่างเดียวสองตัวไม่ขอต้องสองตัวต้องพึ่งอาจารย์เด็ดละ เพราะอาจารย์เด็ดงวดที่แล้วเข้าสองตัวเต็มเต็ม
อื ม
ครับผมก็เลยเลยทำพิธีกลางคืนวันพระ
ก็
คือเหมือนขอสมัยโบราณอ่ะจุดธูปขอแล้วก็ขอส่องไฟดูตาม
บอกให้หยิบมาบ่หยิบมา
บริเวณตัวท่านว่าจะเห็นเลขตัวไหนเห็นเงาเงา เห็น
อืม
หลายตัว
ชัดเจนเลยเจ็ดสามหนึ่ง
หลาย
เลขอะไรนะครับ
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
ครับแต่เลขหลวงปู่หลวงตาวัดเมืองเอามาเจ็ดหนึ่งสาม
อ่ะตัวเดียวกันแต่สลับที่เฉยๆ
ตัวเดียวกัน แทรกสลับที่เฉย
ผมรอไว้นะครับ
ครับ
แตกล้านนะงวดที่แล้ว
ครับแต่แต่เลขสองตัวของหลวงตาน่ะเก้าสี่
อืม
คือ
เก้าสี่
ให้มาเจ็ดหนึ่งสามกับเก้าสี่
เก้าสี่
ครับก็คือว่าเก้าสี่นี่ ลูกศิษย์เนี่ยเทไปทางเก้าสี่นี่เยอะ
อืม
ว่า ซื้อคนละยี่สิบใบอะลอตเตอรี่ ครับ
ครับ
ซื้อกันเห็นที่ไหนก็จะซื้อซื้อซื้อกัน
เก้าสี่ เจ็ดหนึ่งสาม
ครับแต่ว่าเลขสามตัวเนี่ย
เยอะไหม
เจ็ดหนึ่งสามแต่เลขปูงดำที่ผมขอได้เจ็ดสามหนึ่ง
โอเค
อืม
มันมันช่างบังเอิญ อะไรขนาดนั้นคือมันถ้าบังเอิญอย่างนี้ก็ มันทำให้เราประหยัดงบ ครับ
ก็เรื่องของมาขอกับปู่องค์ดำนี่คือไปดูที่ขึ้นเลขขึ้นตรงไหนครับ
เลขขึ้นตรงช่วงช่วงแขนช่วงช่วงแขนช่วงบ่า
อืมเป็นเป็นสีอะไรเนาะ
เป็นแบบ กึ่งแดงกึ่งสีแดงซ้อนในสีดำตรงแขน ครับ คือตอนแรกอาจารย์เด็ดแกมาขอแล้วตอนนั้นที่เข้าเก้าหกตรงๆ ผมเลยอยากลองขอดูว่าว่าขอขอแค่สามตัวไม่ขอเยอะ
ครับ
ครับสองตัวไว้ให้อาจารย์ทำพิธีดู ครับเผื่อเลขสลับแต่ลองขอเฉยๆก็เลยเลขขึ้นที่แขน
อืม ครับ
เพราะว่าเลขที่ก่อนเข้าเก้าหกเนาะ นี่ขึ้นที่แขนเจ็ดสามหนึ่ง
อ๋องวดงวดก่อนน่ะช่างก็มาขอกับปู่องค์ดำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็น่าจะโทรมาบอกหน่อย
ก็ เลขจุลหกเนาะ
เอ่อ
ตอนนั้นก็มาขอเหมือนกัน
ครับผม
ก็ขอขอเหมือนกันมีคนถูกหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ครับหกหนึ่ง
อ๋อครับ
หกหนึ่งก็เลยเลยบนบนหนังไว้ด้วย
บนหนัง
กับนางรำ
กับนางรำ
ครับถูกได้ประมาณสองแสน
อืม
หกหกหนึ่ง
ของของไอ้ช่างเองใช่ไหมเนี่ย
ของเพื่อนเพื่อนกันที่มามาขอก่อนวันหวยวันหวยออกหนึ่งวัน
ครับ
ครับคือหกหนึ่ง
ถูกหกหนึ่งถูกหกหนึ่งเก้าหก
ก็เลยบนหนังด้วยแล้วก็นางรำด้วย
ครับ
ครับก็ถือว่าถูกได้คนละมัน
บนหนังภาพยนตร์
แล้ว
คนละแสนกว่าบาท
หลวงตาท่านฝากอะไรถึง เอฟ ซี มั่งครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ว่า ชุดนี้เอาแค่ชุดเด่นชุดเดียว
ครับ
อย่าประหยัดงบ
อืม
ก็คือวัดดวงไปที่เจ็ดหนึ่งสามกับเก้าสี่
ครับผม
ครับก็ถือว่าให้เลขน้อย ครับ
อืม
แต่ขอพุงดำได้เจ็ดสามหนึ่งคือเลขนี้เลขตัวนี้มันมีเจ็ดและเลขตรงกัน แล้ววิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
ครับ
อ๋อของของหลวงตาวัดเมืองนี่ให้วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดตัวเดียว
วิ่งเจ็ดตัวเดียว
ครับแล้วแล้วเลขได้มาเจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
ครับ
อื
เป็นเลขที่
ม
มันน้อยตัวแล้วแต่ผมในลูกศิษย์ที่ขับรถด้วยกันนะผมชอบเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าผมมามาได้มาเจอที่แขนด้วย เลยว่าจะชอบตัวนี้เป็นเป็นมากมากที่สุดอะ ครับ
พิมพ์มาครับท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งสาม
ความความเป็นไปได้หนึ่งสามนี่มันไม่ได้ออกนาน
มันออกสามหนึ่ง
ไม่ถูกเลย
อ่า แต่ว่าสามหนึ่งนี่มันจะสวยกว่าหนึ่งสามเนาะ
พองวดที่แล้วที่เขาถูกหกหนึ่งอ่ะ เขาได้หกหนึ่งสามแต่หนึ่งสามเขาไม่ซื้อก็ซื้อหกหนึ่ง
อืม
ครับงวดที่แล้วที่เขามาได้กันหลายแสนนะ
ครับ อืม
ตรงสถานที่ตรงนี้
ครับ
แล้วแล้วปู่องค์ดำที่ได้หกเก้าอะครับ
หกเก้าจันเด็ดมาทำพิธีได้เก้าหกตรงๆ
ครับ
ครับได้
อืม
หกหกเก้าเก้าแล้วก็เก้าหก
เออ
ครับเดี๋ยว
ครับ
เสร็จจากนี้จะ เดี๋ยวอาจารย์เด็ดจะทำพิธี
อืมแต่ตอนวันนี้ช่างจรวดขอปล่อย
น่าจะ เขา
ปู่วัดเมืองกับ
องค์ดำที่มาขอเอง
องค์ดำ
ใช่ครับ
ก่อน
ครับ เอา
นะครับ
อาจจะไอ้นี่เลข
คุยคุย คุยกันยังไม่มองเห็นเลขนี่ก็ยังยังไงยังไงอยู่
ตื่นเต้นยังตื่นเต้นบ่
<laughs> เต้นอยู่
<laughs> อันนี้เลข
ก็
นี่ครับมีเลข
นะครับท่านผู้ชมเนาะคนไห่อยุมเอ่อ
นี่ครับ
ดู
สุรินทร์น่ะคนออกอยู่กรุงเทพเนาะ
อืม
ครับนี่ครับเจ็ด
นะครับ อืม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามหนึ่ง
สามหนึ่ง กับเก้าสี่
เก้าสี่ถ้าตัดมาก็เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งกับหกสี่
ครับ
ก็สามตัวเม็ดเดียวกับสองตัวเม็ดเดียวที่ที่หลวงตาให้มา หลวงตาให้มาเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามกับเก้าสี่ แต่ปูงดำให้มา เป็นเลขเจ็ดสามหนึ่ง
ปู่องค์ดำนี้ได้มายังไงครับ
คือวันพระผมมา
บอกไปแล้ว
มาจุดธูปบอกกล่าว
อืม
เหมือนมาสวดมนต์แล้วขอขอเลข
อ๋อครับ
ทีนี้ก็เลย จะจุดธูปก็เมื่อแล้วจุดแล้วก็เลยลองส่องดูตามตามแขนแต่ช่วงที่ส่องไปอ่ะ
ครับ
มันเป็นเงาสีแดงๆขึ้นขึ้นตรงแขนเป็นเงาสีแดงๆขึ้นขึ้นทับสีดำ เป็นตัวชัด เจ็ดสามหนึ่ง
ไอ้เลขสองตัวนี่ตัดนี่ ถ้าดูตามนี้แล้วมันยังขาดสามหนึ่ง
อืม
อ่าใช่ไหม
สามหนึ่งใช่ครับสามหนึ่ง
อ่า แต่ว่าไอ้หกสี่กับเก้าสี่นี่น่าจะกลับหัวกลับหาง
ตัด ใช่ครับกับผมกับ
ฉะนั้นก็ยังขาดอีกตัวหนึ่งก็คือสามหนึ่งเนาะ
สามหนึ่งครับแต่ว่าเลขสามหนึ่งหนึ่งสาม
ครับผม
เลขหนึ่งสามออกยากแต่สามหนึ่งเคยออก
ครับ
ก็เลยไม่เขียน
ครับ เลยยังไม่เขียน
ไอ้นี้ฝากท่านผู้ชม
อ๋อ
อ่า ฝากท่านผู้ชมว่าไปเพิ่มเอาเองเนาะ
ครับ เพิ่มมาเอง
นะครับสามตัวก็เจ็ดสามหนึ่ง
ครับ ครับ
เอ่อสองตัวเนี่ยคือเก้าสี่
เก้าสี่
ตัดให้นี่คือเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งยังขาดสามหนึ่งแล้วก็หกสี่
ใช่ครับ
นะครับอืม
แต่เก้าสี่นี้ ลูกศิษย์ ซื้อแทบจะซื้อกันหมดทุกคนเก้าสี่
อืม
เป็นลอตเตอรี่เลขท้ายสองใบซื้อคนละยี่สิบใบ
ครับ ครับ
ว่าเห็นกระตามาครับซื้อผมก็แอบไปซื้อกับเขาด้วย
อืม อืม
ได้สิบสิบใบ
ครับ
ครับแต่ถ้าถ้าเลขสามตัวผมชอบตัวนี้ เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
อืม
จะเป็นเลขที่ ที่ที่น่าลงทุน